ฉันภาวนาทุกวัน ให้เราได้มาคู่กัน ให้เธอมองเห็นแค่ฉันในทุกๆลมหายใจ อยากจะผูกใจเธอไว้ ด้วยรักที่ฉันมีให้ และจงเป็นของฉัน แค่เพียงคนเดียวได้ไหม นี่คือคำภาวนาจากใจ ได้ไหม โปรดรับฟังได้ไหม คือคำภาวนาจากใจ ไหม โปรดรับฟังได้ไหม คือคำภาวนา
ฉันมองเธออยู่ห่างๆใจมันแอบซ่อนความรู้สึก ฉันมอง ห่าง อยากจะพูดแต่กลัวสะดุดใจมันแอบซ่อนความรู้สึก กลัวเธอจะไม่เข้าใจอยากจะพูดแต่กลัวสะดุดทุกครั้งที่เธอหันมาใจฉันแทบหยุดเต้นไปอยากบอกให้รู้ทุกอย่างแต่ฉันทำได้แค่เก็บไว้ ความลับในใจฉันซ่อนมันไว้ แต่ฉันไม่กล้าบอกออกไป เมื่อเธอจะไม่เหมือนเดิมกลัวความเราเปลี่ยนไป ความลับในใจที่ฉันซ่อน ในวันไม่บอกเธอไหม ฉันต้องเก็บมันไว้ เป็นความลับของฉันที่บอกเธอคนเดียว ครั้งที่เธอเดินเข้ามา แววตาฉันมันก็สั่นไหวเธอเดินเข้ามา ใจอยากเรียกเธอออกไปไกล แววตาฉันมันก็สั่นไหว แต่กลัวเธอไม่สนใจใจอยากเรียกเธอออกไปไกลทุกครั้งที่เธอหันมาใจฉันแทบหยุดเต้นไปอยากบอกให้รู้ทุกอย่างแต่ฉันทำได้แค่เก็บไว้ ความลับในใจฉันซ่อนมันไว้ ไม่กล้าบอกออกไป เธอจะไม่เหมือนเดิมใจกลัวความสัมพันธ์เราเปลี่ยนไป ความลับในใจที่ฉันซ่อนจะมีวันได้บอกเธอไหมแต่ฉันต้องเก็บมันไว้ เป็นความลับของฉันได้บอกไหมฉันต้องเก็บมันไว้ความลับ วันหนึ่งฉันกล้าพอ จะบอกเธอว่ารักหมดใจ แต่วันนี้ยังไม่มั่นใจอดขอเก็บไว้เป็นความลับบอกเธอว่ารักหมดใจ แต่วันนี้ยังไม่ความลับจะฉันซ่อนความลับไม่กล้าบอกไปแต่วันนี้กลัวเธอจะไม่เหมือนเดิมกลัวความสัมพันธ์เราเปลี่ยนไป ความลับในใจที่ฉันซ่อนจะมีวันที่บอกเธอไหมว่าฉันต้องเก็บมันไว้ เป็นความลับของคนที่บอกเธอไหมความสัมพันธ์เราเปลี่ยนไป ก็จะมีวันที่บอกเธอไหมฉันต้องเก็บมันไว้เป็นความลับของฉันที่บอกเธอไหมฉันต้องเก็บมันไว้เป็นความลับของฉัน
นะครับ Forecast เจ็ดสี่สี่ต้องทำวันละสิบเจ็ดครั้งไม่นับวันพักผ่อนเพราะฉะนั้นตัวเลขเนี่ยพอตัวเลขที่ทุกคนต้องมีไม่นับการในวันที่
ได้เป็นเจ้าของ
เพราะฉะนั้น พอวันหยุดแล้วเนี่ย
ของเธอก็มีความหมายใจมันใกล้ได้
ทุกครั้งที่เธอยิ้ม
มามันดี
แค่เธอเดินผ่านในวันธรรมดา ฉันก็เหมือนได้ของขวัญจากฟ้า ไม่มีสิทธิ์เรียกร้องว่าอยากอยู่ข้างหน้าแต่ฉันอยู่ตรงนี้ ฉันก็เหมือนได้ของขวัญจากฟ้า ถึงแม้ ว่าอยากครอบครองแต่มีสิทธิ์แค่มองก็สุขใจ ไม่ต้องให้เธอหันมาสนใจ แค่ได้เห็นเธอใช้ชีวิตอย่างมีความหมายไม่หวังจะได้รักตอบแทนแค่จะมีความสุขก็ชื่นใจจะอยู่ตรงนี้ ความหมายไม่หวังจะได้รักตอบแทนแค่มีความสุขก็ชื่นใจ ตรงนี้ ความหมายไม่หวัง
ปิดกล้องก่อน
ไม่ต้องเป็นคนที่เธอใส่ใจ ขอแค่ได้รู้ว่าเธอปลอดภัยทุกวันเวลาผ่านไปฉันยังเป็นเหมือนเดิมคนรักแบบไม่หวังอะไรคืนขอแค่แค่จะเดินผ่านในวันธรรมดา ฉันก็เหมือนได้ของขวัญจากฟ้าแบบไม่หวังอะไรเพราะว่าอยากอยู่ข้างหน้าได้ใช่ว่าอยู่ตรงนี้ ฉันก็เหมือนได้ของขวัญจากพอแล้วถึงแม้ไม่ได้ครอบครองแต่ไม่ได้มอง ใจ ไม่ต้องให้เธอหันมาสนใจ ใจจะอยู่ตรงนี้ในวันที่เธอไม่อยู่ มันจะดี บางครั้ง ได้ ข้าง แค่เธอยังเป็นเธอเหมือนทุกวัน ฉันก็สุขแล้วในแบบของฉันเองถึงแม้ไม่ได้ครอบครองแต่มีสิทธิ์เธอมองก็สุขใจ ไม่ต้องให้เธอหันมาสนใจ แค่ได้เห็นเธอใช้ชีวิตอย่างมีความหมายไม่หวังจะได้รักตอบแทน ใจจะอยู่ตรงนี้ ตอนไหนจะเป็นกำลังใจแม้ไม่ได้อยู่ใกล้ไม่ต้องรู้ว่าฉันรู้สึกยังไงแค่เธอมีรอยยิ้มไหนจะเป็นกำลังใจ ฉันก็สุขแล้วไม่ต้องรู้ว่าฉันรู้สึกยังไงแค่เธอมีรอยยิ้ม
ได้พบกันวันนั้นเหมือนมีสายใยบางๆเชื่อมเราไว้ตรงกลางให้ฉันไม่ไปไหนไกลให้รักเป็นมนต์คาถาที่แลกกันมาด้วยใจผูกพันเธอไว้กับฉันไม่ให้หันไม่มองใครจะขอสะกดแววตาจดจำแค่ใบหน้าของคนคนนี้เท่านั้นที่รักเธอหมดทั้งใจโลกทั้งใบดูเปลี่ยนไปตอนนี้เมื่อมีเธอเข้ามาทุกนาทีมีค่าเกินกว่าจะอธิบายให้รักเป็นมนต์คาถาที่ไรขึ้นมาด้วยใจผูกพันเธอไว้กับฉันไม่ให้หันไปมองใครจะขอสักกดแววตาให้จดจำแค่ใบหน้าของคนคนนี้เท่านั้นที่รักเธอแล้วตาทั้งใจหากว่าวันหนึ่งเธอหายอยู่ไม่ไหวเพราะว่าทั้งชีวิตฉันได้ฝากมันไว้ที่เธอ มนต์คาถาที่ไรขึ้นมาด้วยใจผูกพันเธอไว้กับฉันไม่ให้หันไปมองใครจะขอสะกดแววตาให้จดจำแค่ใบหน้าของคนคนนี้เท่านั้นที่รักเธอหมดทั้งใจให้เราผูกกันไว้จะรักตลอดไปให้เราผูกกันไว้จะรักตลอดไปให้เราผูกกันไว้
Test test ฮัลโหลฮัลโหล โอเคไหม Test test โอเคไหม Test test
ชัดเจน มีความรับผิด
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ใส่ใจการทำงาน คุณภาพของ คน
โ
เจนและสำหรับวันนี้
ได้ยินไหมครับ ฮัลโหล test หนึ่งสองสาม
ได้ยินค่ะ ได้ยินค่ะ
ได้ยินค่ะ
ได้ยินไหมครับ
ได้ยินค่ะ
ฮัลโหล test หนึ่งสองสาม
ได้ยินค่ะได้ยินค่ะ
น้องได้ยินค่ะ
ได้ยินค่ะ
ได้ยินค่ะ
ขอบคุณครับได้ยินไหมครับ
ได้ยินค่ะ
ได้ยินค่ะ
test หนึ่งสองสาม
ได้ยินค่ะ
น้องได้ยินค่ะ
ได้ยินค่ะ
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 ขอบคุณครับได้ยินไหมครับ
ได้ยิน
ได้ยินค่ะได้ยินค่ะ
test หนึ่งสองสาม
น้องได้ยินค่ะ
ได้ยินค่ะ
ได้ยินค่ะ
ขอบคุณครับได้ยินไหมครับ
ได้ยิน
ได้ยินค่ะ
test หนึ่ง สาม
ค่ะ
น้องได้ยินค่ะ
ได้ยินค่ะ
ได้ยินค่ะ
ขอบคุณครับได้ยินไหมครับ
ได้ยิน
ได้ยิน
test หนึ่งสาม
ค่ะ
น้องได้ยินค่ะ
ได้ยินค่ะ
ได้ยินค่ะ
ขอบคุณครับได้ยินไหมครับ
ได้ยิน
test หนึ่งสาม
ค่ะ ได้ยินค่ะ ได้ยินค่ะ
ขอบคุณครับได้ยินไหมครับ
ได้ยิน
หนึ่งสาม
ค่ะ ได้ยินค่ะ ได้ยินค่ะ
ขอบคุณครับได้ยินไหมครับ อ่า test อีกทีครับผมได้ยินไหมครับ
ได้ยินค่ะ
อ่า test อีกทีครับผมได้ยินไหมครับ
ได้ได้ยินค่ะได้ยินค่ะ ได้ยินค่ะ
อ่า test อีกทีครับผมได้ยินไหมครับ
ได้ได้ยินค่ะได้ยินค่ะ ได้ยินค่ะ
อ่า test อีกทีครับผมได้ยินไหมครับ
ได้ได้ยินค่ะได้ยินค่ะ ได้ยินค่ะได้ยินค่ะ
อ่า test อีกทีครับผมได้ยินไหมครับ
test อีกทีครับผมได้ยินไหมครับ
ได้ ได้ได้ยินค่ะได้ยินค่ะ ได้ยินค่ะได้ยินค่ะ
อ่า test อีกทีครับผม test อีกทีครับผมได้ยินไหมครับ
ได้ ได้ได้ยินค่ะ ได้ยินค่ะได้ยินค่ะ
อ่า test อีกทีครับผม test อีกทีครับผมได้ยินไหมครับ
ได้ ได้ได้ยินค่ะ ได้ยินค่ะได้ยินค่ะ
อ่า test อีกทีครับผม test อีกทีครับผมได้ยินไหมครับ
ได้ ได้ยินค่ะ ได้ยินค่ะได้ยินค่ะ
อ่า test อีกทีครับผม test อีกทีครับผมได้ยินไหมครับ
ได้ยินค่ะ ได้ยินค่ะได้ยินค่ะได้ยินค่ะ
อ่า test อีกทีครับผม test อีกทีครับผมได้ยินไหมครับอ่า
ได้ยินค่ะได้ยินค่ะได้ยิน
test อีกทีครับผม test อีกทีครับผม
อ่า test อีกทีครับผมได้ยินไหมครับ
ได้ได้ยินค่ะ ได้ยินค่ะได้ยินค่ะได้ได้ได้ยินค่ะ
อ่า test อีกทีครับผม test อีกทีครับผมได้ยินไหมครับอ่า
ได้ยินค่ะได้ยินค่ะได้ได้ได้ยินค่ะ
test อีกทีครับผม test อีกทีครับผมได้ยินไหมครับอ่า
ได้ยินค่ะได้ยินค่ะได้ได้ยินค่ะ
test อีกทีครับผม test อีกทีครับผมได้ยินไหมครับ
ได้ยินค่ะได้ยิน